สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนะครับ ตลาดกลางคืนนะครับ ตอนเช้ามันจะเป็นตลาดผักแต่ตอนกลางคืนมันจะเป็นพวกเทศกาลดนตรี หรือว่าจะมีจัดของกินให้กินด้านในนะครับ เป็นตลาดด้านในนะ แต่ตรงนี้ที่เราอยู่นะครับเขาเรียกว่าเหอผิงเหมินนะครับ เหอผิงเหมินก็คือประตูแห่งความสงบสุขนะครับ ชื่อไพเราะมากเลยนะครับ เป็นประตูเมืองซีอานนะครับ ก็คือสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่าฉางอันนะครับ ฉางอันแปลว่าความสงบสุขอันยาวนานนะครับกำแพงเนี่ยครับเขาสร้างในราชวงศ์หมิงนะครับ ที่จริงมันจะมีโครงอยู่ตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์ถัง แต่ว่าราชวงศ์หมิงเป็นคนสร้างเติมขึ้นมาให้มันใหญ่โตนะครับ ก็เป็นที่ที่ป้องกันการบุกรุกของข้าศึกนอกเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าประตูพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในกลางประตูเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ ประตูเมืองที่นี่ก็ใหญ่มากเลยนะครับ อย่างที่เราเห็น นี่กว้างเป็นยักษ์เลย เดี๋ยวผมให้เราดูข้างๆประตูเมืองนะครับ <laughs> ทุกคนคิดว่าประตูเมืองเป็นไงบ้างครับ นี่นี่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังผม เขาบอกว่าห้ามปีนเด็ดขาดนะครับ นี่มีป้ายให้ดูเนี่ยครับห้ามห้ามปีนนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ห้ามปีนนะครับ แต่เอาจริงๆนะผมก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันครับว่าถ้าแบบคนสมัยก่อนถ้าเขาจะมาบุกเมืองซีอานเขาจะทำยังไงนะครับเนี่ย เพราะว่ากำแพงสูงมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยผมคิดเลยว่าแบบถ้าคนก็จะปีนเข้ามากว่าจะเข้ามาได้นะครับ ต้องผ่านการถูกยิงธนูกว่าจะถูกนู่นถูกนี่ผมว่าขึ้นมานี่แบบเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับไม่รู้คนสมัยก่อนนี่เขาจะเข้ามายังไงกันนะครับ ส่วนทหารที่มาบุกเมืองซีอานผมว่าแบบถือว่าใจกล้ามากเลยนะครับ ทุกคนลองคิดภาพว่าเราเราวิ่งเข้ามาแล้วกำแพงแบบเป็นกำแพงยักษ์เลยอย่างเงี้ยแล้วเราจะเข้ามาทีนึงโอ้โห เสี่ยงแบบมากๆเลยนะครับ <laughs> ที่ที่เราไปภาษาจีนเขาเรียกว่าเหล่าไช่ฉางชื่อจิงเหวินฮั่วช่วงอี้แปลไทยง่ายๆคือตลาดผักอันเก่าแก่นะครับ ตอนเช้ามันก็จะเป็นตลาดส่วนตอนเย็นมันก็จะเป็นที่ที่เขาจะมีกิจกรรมให้ทำสนุกๆกันนะครับ แล้วก็จะมีคนมาร้องเพลง แล้วก็ข้างๆกำแพงตรงเนี้ยครับ ช่วงแถวๆเนี้ยก็จะมีร้านผับเยอะมากเลยนะครับ ถ้าคนชอบเที่ยวผับก็เขาก็จะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะนะครับ มีร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
咱们如果有点歌的朋友呢，可以。致未来的我是啊，这首歌
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วสำหรับเหล่าชื่อฉางนะครับ ด้านหลังก็จะมีคนเล่นดนตรีอยู่ด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในจะมีอะไรให้เดินเที่ยวบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผมก็มาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
把这首歌唱好啊，希望大家能够喜欢。我所以就把这。
ทุกคนครับตอนแรกผมว่าจะมาหาของกินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เจอเป็น ร้านเหล้าเยอะเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราว่ามันต้องมีของกินสักที่แหละครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน แต่ว่าวิวที่เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราดูนะด้านหน้าผมอ่ะจะเห็นธงชาติเต็มเลยนะ เพราะว่า มันเพิ่งผ่านวันชาติจีนมาไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เมื่อกี้เราก็เดินขึ้นมาตั้งนานนะครับ สรุปมันคือร้านกาแฟนะเขาเขียนว่าเทียนเจียนะครับ เทียนเจียคือ ถนนถนนบนฟ้านะครับ เทียนเจีย เดี๋ยวเราเดินไปด้านล่างดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะหาของกินนะครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในถนนแล้วนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีของกินมากมายนะครับ ก็จะมีพวกขนมปังหรือว่ามีพวก หมูสามชั้นย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเนื้อสดด้วยนะ คือแล้วก็มีเจิงเกาเจิงเกาเป็นเค้กข้าวเหนียวของจีนนะครับ เดี๋ยวให้ดูในเค้กข้าวเหนียวของจีน เจิงเกาก็เป็นเมนูดังอันนึงของที่ซีอานเลยนะครับ ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องกินเจิงเกา เจิงเกาก็คือเค้กข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวข้างในของกินเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างบนกันนะครับ ไปดูพร้อมกัน อย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นร้านเบียร์เยอะนะครับแถวนี้ นี่ก็เป็นร้านเบียร์ด้านในเนี่ยครับ ไปดูข้างบนว่าอาจจะมีอย่างอื่นนะครับ นอกจากร้านเบียร์นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะมีร้านสักแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าด้านในด้วยนะครับ ข้างในนี้ส่วนมากก็จะขายของผู้หญิงนะครับ แบบพวกอุปกรณ์ตกแต่งของผู้หญิง เราไปเดินดูชั้นต่อไปกันนะครับ ชั้นต่อมา เขาเรียกหงหงล่างมั่น ตอนนี้ครับผมก็เดินขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะครับ สรุปว่ามันเป็นแหล่งถ่ายรูปนะครับ ตรงที่ผมเดินขึ้นมาชั้นเนี่ยครับ คือมันจะมีวัยรุ่นหลาย ๆ คนมาเที่ยวที่นี่เยอะมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขามาถ่ายรูปสองมันก็จะมีการขายพวกเสื้อผ้าผู้หญิง หรือว่าจะมีขายอุปกรณ์พวกต้มหูอะไรอย่างเงี้ยครับของผู้หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านหลังผมตรงนี้ครับก็จะเป็นร้านขายเนื้อย่างนะครับ ส่วนด้านหลังฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นไหมตรงตึกที่มีสีสีตรงนั้นครับ ด้านหลังกำแพงด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นกำแพงเฉียงเฉียงนะครับ อยู่ด้านหลังผมตรงนี้เลยกำแพงเมืองนะครับ นี่เราเดินขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ ถึงจะมองเห็นได้จาก มุมฝั่งนี้นะครับแล้วด้านหลังผมตรงนี้ก็จะมีคนนั่งเล่นกันเต็มเลยครับ เป็นที่ที่นั่งชิลกันนะครับ สรุปก็คือที่เราเดินไปเมื่อกี้ก็เป็นแหล่งถ่ายรูปของวัยรุ่นที่ประเทศจีนนะครับก็จะอย่างที่เห็นเลยคนส่วนมากก็เข้าไปถ่ายรูปกันแล้วก็จะมีขายของเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เราเดินไปด้านล่างกันเพื่อไปหาของกินนะครับไม่รู้จะมีอะไรบ้าง อันนี้คือเดินแบบมั่วๆเลยครับวันนี้ มีตลาดสดอยู่ด้านในดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดสดข้างในนะครับตลาดสดประเทศจีนของแท้ๆเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อืม ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับเขาเรียกว่าหมาหัวนะครับอร่อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นผักของที่จีนนะครับเดี๋ยวให้ดู มีอะไรหลายๆอย่างให้ดูนะครับตลาดสดที่นี่ ทุกคนคิดยังไงบ้างครับตลาดที่จีนเป็นยังไงบ้างผมก็มาตลาดสดที่จีนครั้งแรกนะครับตลาดสดแบบคล้ายๆของไทยเหมือนกันนะผมว่า feel feeling ให้คล้ายๆกันนะ แต่เขาวางดูสะอาดดีนะครับเนี่ยครับเนี่ย ในตลาดเขาเหมือนชอบใช้สีม่วงๆนะ แปลกๆเหมือนกันผมไม่ค่อยชอบสีม่วงนะครับแต่ว่า แปลกๆดีครับ อันนี้พริกของที่จีนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาของกินเนี่ยครับตอนนี้หาไปหามานี่ทะเลถลายไปตลาดไปที่ถ่ายรูปแล้วนะครับ <laughs> หาไม่เจอสักทีนะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาร้านที่อร่อยๆนั่งกินกันนะครับ เบอร์เกอร์
会在冷个流的身后有远方。这一生不羁放纵爱自由。
ทุกคนครับหลังจากที่ผมได้เดินดูนะครับก็คือที่เนี่ยมันจะส่วนมากขายเป็นพวก เนื้อย่างนะครับซึ่งมันต้องกินหลายๆคนนะครับหรือว่าเขาจะขายเป็นพวกร้านน้ำน้ำชาหรือคาเฟ่อะไรเป็นหลักนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งที่เขาจะมาเที่ยวตอนกลางคืนกันนะครับร้านพวกบะหมี่หรือว่าร้านพวก ไอ้พวกข้าวแบบคนกินคนเดียวจะหาได้ยากมากเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่ว่าจะกินร้านด้านหลังนะครับเป็นร้านหงเม่นจีนะครับเป็น เนื้อไก่ที่อยู่ในกระทะร้อนๆนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ我要红焖鸡米饭，
八块钱米饭，在这吃啊？
啊，在这吃，
坐，大碗还是小碗？
要大份儿，
大份辣子也不？
啊，辣，要特辣的，
哈辣。
嗯，特辣。ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากินหัวมันจีหัวมันจีก็เป็นไก่ที่ที่ข้างในมันจะมีเครื่องปรุงหลายๆอย่างนะครับก็คือจะมีเห็ดหรือบางร้านก็จะใส่พวกมันฝรั่งแล้วก็จะมีพริกแล้วก็มีขิงนะครับซึ่งเป็นเมนูที่คนไทยส่วนมากก็ชอบนะครับอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วครับสำหรับหวงมันจีนะหวงมันจีเป็นอาหารที่มีต้นตำรับมาจากอ่าชานตงเฉิงจีหนานชื่อนะครับก็คือเป็นเมืองจีหนานนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะครับนี่เป็นเมนูที่ผมชอบอยู่แล้วแต่ว่ามากินอีกรอบให้ทุกคนดูนะครับเมนูนี้เด็ดมากนะครับอืมผมสั่งแบบเผ็ดที่สุดเลยนะครับเพราะเผ็ดที่จีนมันแบบเด็กน้อยอะครับเนี่ยให้ดูเนี่ยไก่เขาจะ เขาจะเอาไก่ตุ๋นกับพริกหยวกแล้วก็ส่วนมากก็จะมีเห็ดด้วยแล้วแต่ร้านครับแต่ร้านนี้เขาก็จะมี อะไรนะ มีเต้าหู้กับเห็ดเข็มทองใช่ จะมีเห็ดเข็มทองด้วย นี่กินกัน
知道了，知道了。
อืม รสชาติดีมากเลยนะครับ ไก่ตุ๋นกับพริกหยวกร้อนๆกับข้าวที่เข้ากันสุดๆนะครับ แล้วก็มีมันฝรั่งด้วย
这是个
拍视频。
啊拍视频的，
嗯，我是我
抖音的，
不不不，是放放油油管的
啊是啊，
哦。
啊那这。
<laughs> ก็เมื่อกี้เขาก็ถามนะว่า ว่าไอ้ที่ใช้ถ่ายคืออะไรนะครับตอนนั้นเขาก็ถามว่าแบบเราเอาจะไปลงโต่วอินหรือเปล่าแต่เราไม่ได้ลงนะครับ เราลงเป็นแอป YouTube YouTube ภาษาจีนเขาเรียกว่าโหยโหยกวนนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับเขาจะมีชื่อเรียกแบบ แปลกๆนะครับ อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีชื่อของเขาโดยเฉพาะเลยอย่างอย่าง YouTube ก็จะกลายเป็นโหยกวนหรือว่าคือเขาจะใช้คำศัพท์ของเขาเขาจะไม่ใช้ทับศัพท์เหมือนบ้านเรานะครับ ส่วนมาก ข้าวร้อนๆกับ ไก่ร้อนๆเป็นอะไรที่เด็ดสุดๆเลยนะครับ เอาจริงๆนะความเผ็ดเนี่ยแบบ ยังไม่เท่าแบบยังไงก็ไม่เท่าบ้านเรานะคือไม่เผ็ดเลยครับ แต่ว่าอร่อยนะคือบ้านเขาเขาแบบกินเผ็ดไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรากินแบบสุดยอดนะครับ บ้านเขาก็แบบเฉยๆนะกินแบบไม่เท่าไหร่ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มานั่งเล่นตรง ข้างนอกกำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั่งอยู่ตรงด้านหน้ากำแพงเมือง ผมก็ มานั่งดูวิวครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะครับ สะพานข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะเป็นกำแพงเมืองนะครับ ที่ ซี อาร์ เสร็จปั๊บมันก็จะมี แม่น้ำนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นฝั่งนู้นก็เดินไป ก็จะเป็นรถไฟใต้ดินนะครับเราก็ไปได้ เมื่อกี้นะที่พวกเรากินไปนะครับก็ราคา ยี่สิบ หยวนนะครับ ก็ร้อยบาทไม่แพงนะครับ ก็ราคาใช้ได้เพราะเนื้อเยอะเยอะมากนะครับนี่ครับอยู่ซีอานมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าจากตรงเนี้ยมันจะมีสะพานไปใช่ไหมบางคนเขาเดินไปด้านล่างตรงนี้ครับ ไปเดินข้ามแม่น้ำหรือว่าถ้าอยู่ด้านหลังผมตรงเนี้ยแต่มันมืดแล้วมองไม่เห็นก็จะเป็นสวนนะครับ ก็จะมีคนหลาย ๆ คนไปเดินเล่นที่สวนนะครับ ก็ ผมว่าชีวิตของคนที่ซีอานมันดีอย่างหนึ่งคือเขามีที่ให้เดินเยอะนะครับ ที่ให้เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีที่ให้ relax นะครับมันดีมากเลย ตรงนู้นเขายังร้องเพลงกันอยู่เลยครับยังร้องเพลงกันไม่เสร็จเลยนะครับ
我不会相信朋友比情人还死心塌地，就算我。
วันนี้ก็ happy มากครับ ก็ได้มาเดินที่ซีอาน ถ้าทุกคนมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ผมพยายามตอบทุกคนนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ